ห้าน้ำหอมผู้หญิงที่กลิ่นฟุ้งติดทนนานผู้ชายจะต้องทักแน่นอนเวลาได้กลิ่นครับติดทนมากๆแบบยี่สิบสี่ชั่วโมงตื่นมาตอนเช้าอ่ะกลิ่นมันยังอยู่ถ้าผู้หญิงฉีดที่ผิวผมจะอยากเข้าไปงับคอมากๆหวานน่ากินน่าเลีย Sexy mysterious ลึกลับมันคือตัวนี้เลยครับ สวัสดีครับผมเบิร์ดนะครับจาก Scent of Byrd นะกลับมาพบพวกคุณอีกแล้วครับคลิปนี้ครับผมจะมาเอาใจคอมเมนต์ที่บอกว่าอยากให้ทำน้ำหอมผู้หญิงบ้างค่ะคุณเบิร์ดผมจะมาจัดอันดับ ห้า น้ำหอมผู้หญิงที่กระจายติดทนนานมากที่สุดที่คุณผู้หญิงจะสามารถซื้อได้ในไทยในตอนนี้นะครับซึ่งห้ากลิ่นเนี่ยหนึ่งคุณสมบัติจะต้องฉีดแล้วฟุ้งกลิ่นจะกระจายให้คนได้กลิ่นแน่นอน สอง ติดทนนานคืออยู่ที่ผิวเนี่ยบางกลิ่นติดทนข้ามวันนะอาบน้ำเสร็จอีกวันนึงยังได้กลิ่นจางๆอยู่ที่ผิวเลยนะครับสามมันต้องเป็นกลิ่นที่ผู้ชายชอบผมเพื่อนผมที่เคยถามที่เคยได้กลิ่นจะชอบกลิ่นแนวนี้นะครับดึงดูดเซ็กซี่ถ้าใครอยากได้น้ำหอมที่กลิ่นฟุ้งๆติดทนนานผู้ชายมาทักมาชมได้ไม่ยากครับห้า list นี้ครับไปกันเลยครับกลิ่นแรกครับผมเนี่ยไปงานงานหนึ่งครับแล้วมีผู้หญิงคนหนึ่งในงานฉีดเขาเดินไปเดินมาหลายรอบแล้วแหละเราก็แบบอายไม่กล้าถามแล้วจนท้ายแบบจิบๆไปเรื่อยๆดีกรีเราถึงใช่ไหมเราก็ไปถามเขาแล้วครับแล้วมันเป็นกลิ่นนี้ครับมันคือ Popora ครับจาก Tiziana Terenzi ครับผู้หญิงที่ชอบน้ำหอมไม่หวานนึกถึงกลิ่นของบุหงาหรือกุหลาบที่มีความเอาไปตากแห้งอ่ะกลิ่นอย่างนั้นเลยนะครับบวกกลิ่นแนวเหมือนกับตู้ยานิดนึงกลิ่น spice แล้วก็บวกกับกลิ่นไม้ซึ่งให้กลิ่นเหมือนตู้เก่าๆอะไรอย่างเงี้ยพอเวลาผมดมผมจะนึกถึงบรรยากาศบาร์ที่มันมีตู้ไม้เก่าๆเยอะแบบบาร์ห่าวอะไรเงี้ยใช้ไม้เยอะๆในบาร์มีความควันควันเครื่องเทศเครื่องเทศ smoky smoky หน่อยผู้หญิงจะฉีดต้องเป็นผู้หญิงที่แบบเซ็กซี่ mysterious ลึกลับนึกถึงพวกหนังหว่องอ่ะเหมือนนางเอก In the Mood for Love อ่ะมีความลับในใจแต่ก็มีความบาปอยู่ในใจอยู่ด้วยอะไรเงี้ยอาจจะไม่ใช่แนว clubbing หรือไปผับเพราะว่าผมรู้สึกว่ากลิ่นนี้มันค่อนข้าง sophisticate เป็นผู้ใหญ่นิดหนึ่งฉีดไปบาร์หรูๆแบบบาร์ไม้ๆเก่าๆวันฝนตกออกงานทางการคุณแต่งตัวแบบเสื้อสีแดงสีดำน่าค้นหาแล้วคุณใช้กลิ่นน้ำหอมที่แบบไม่ได้เหมือนคนอื่นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยกลิ่นนี้ unique มากๆติดทนมากๆตัวเมื่อกี้ unique แล้วอันดับที่สี่ผมว่า unique กว่าจริงๆออกมาเป็นยูนิเซ็กนะแต่ส่วนมากคนที่ใช้ที่ผมรู้จักจะเป็นผู้ชายหมดจริงๆมันเป็นความรู้สึกในใจของผมที่ผมอยากโปรโมทให้ผู้หญิงมาใช้กลิ่นนี้เยอะเพราะว่าผมเคยได้กลิ่นผู้หญิงคนนึงใช้แล้วแม่งโคตรเท่แล้วเซ็กซี่แบบ dirty อ่ะนะครับตัวนี้เลยครับ Oud Wood ครับจาก Tom Ford ครับอ่าคำว่า oud คือไม้กฤษณาเป็นไม้ที่ให้กลิ่น animalic อะสับสาบมีความรู้สึกเป็นผิวกายของผู้หญิงหรือผู้ชายที่มีเหงื่อนิดนึงอะไรเงี้ยเหมือนเวลาคุณดมผิวของคนที่คุณรักแล้วมันเป็นกลิ่นเฉพาะตัวของเขามีความตุ่นนิดๆอะไรเงี้ยแต่แม่งทำให้รู้สึกเซ็กซี่อะเป็นโน้ตหนึ่งที่ ชาวอาหรับทั้งหลายอ่ะท่านชีกอ่ะใช้กันเยอะ แต่กลิ่นนี้ถือว่าเป็นแบบกฤษณาสำหรับคนเอเชียคนยุโรปแล้วอ่ะเป็นกฤษณาที่ไม่แรงละคนเริ่มต้นใช้ได้พอมันใส่กฤษณาเข้าไปมันทำให้เวลาผู้หญิงฉีดที่ผิวอ่ะมันจะกลายเป็นกลิ่นเหมือนผิวที่มีความตุ่นตุ่นมีความแบบสาบสัญชาตญาณสัตว์อ่ะความรู้สึกอย่างนั้นนะซึ่งกลิ่นนี้ตอนแรกอ่ะที่ผมจะซื้ออ่ะผมก็พาเพื่อนร่วมงานที่เป็นผู้หญิงอ่ะไปลองนะผมก็เข้าใจว่าเฮ้ยกลิ่นนี้แม่งต้องอีอ่ะกลับกลายเป็นผู้หญิงชอบด้วยนะครับเคยได้กลิ่นคนคนหนึ่งฉีดแล้วมันกลายเป็นผู้หญิงที่มี character แหละเหมือนเท่ทะมัดทะแมงมันๆลุยๆแต่แอบ dirty มีแบบ dirty mind นิดนึงในจิตใจนะหรือว่าไปเดทกับผู้ชายที่ต้องแบบนั่งใกล้ๆ cuddle กันอยู่ในห้องอะไรอย่างเงี้ยนะผมว่ากลิ่นเนี้ยแม่งโคตร อันดับที่ สาม ครับ ผมว่ากลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่เข้าใจง่ายที่สุดกลิ่นหนึ่งใน list มันเป็นน้ำหอมกลิ่นแนว fruity floral ซึ่งน้ำหอมฮิตๆก็จะเป็น fruity floral นะครับ ถ้าผู้หญิงจะเข้าถึงน้ำหอมที่ niche มีความ unique ขึ้นเนี่ย เป็นกลิ่นแรกที่คุณจะดมและ get ง่ายมากๆ มันคือตัวนี้ครับ Hibiscus Mahajad ครับของ Maison Crivelli ครับเป็นแบรนด์จากฝรั่งเศสนะครับมีขายอยู่ที่ไอคอนสยามสยามพารากอนอะไรพวกนี้กลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่เมื่อคืนผมฉีด test ก่อนที่จะมารีวิวให้ทุกคนฟังแล้วผมก็ไปอาบน้ำแล้วตื่นมาตอนเช้าอ่ะกลิ่นมันยังอยู่ถึงประมาณเนี่ยก่อนผมถ่ายถ้าคุณอยากได้น้ำหอมแนวกลิ่นเหมือนพวกซูกัสสีชมพูอ่ะมาหย่อนลงไปในชา hibiscus ชาชบานะครับแล้วอาจจะมีใส่กุหลาบแห้งโยนเข้าไปหน่อยคุณจะได้กลิ่นของเจ้า Hibiscus Mahajad นี่เลยติดทนมากๆแบบยี่สิบสี่ชั่วโมงติดอยู่ที่ผิวเป็นโหมดมะเร็งอ่ะจะให้ look ของผู้หญิงที่ look หวานๆเป็นแบบคุณหนูคุณหนูหน่อยอ่ะวัยรุ่นหน่อยอายุสักผมว่ายี่สิบขึ้นอ่ะก็เริ่มใช้ได้แล้วไปได้หลายที่มากเด่นมากๆคือไปผับได้แน่นอนแนวอินเตอร์อินเตอร์ไป tic tac toe ไป จี โอ ที เนี่ยผมว่าได้ feel มากๆผู้ชายได้กลิ่นจะรู้สึกว่าคุณเป็นคุณหนูแต่กลิ่นคุณแม่ง stand out ออกมาจากทุกคนเพราะว่ากลิ่นมันพุ่งแรง grab attention มากๆออกงานก็ได้อาจจะไม่ได้ให้ look luxury มากแต่มันจะเป็น look หวานยั่วยวนน่ารักให้ความรู้สึกอย่างนั้นนะ Hibiscus Mahajad อันดับที่สามอันดับที่สองครับยังไม่ได้ฮิตมากๆในผู้หญิงมันเป็นของดีที่คุณอาจจะผ่านตามาแต่คุณไม่ได้ลองซึ่งถ้าเกิดใครชอบน้ำหอมแนว fruity ผลไม้เบอร์รี่หวานๆตัวนี้คือ the best ครับมันคือ Rouge Trafalgar ของ Dior ครับอ่ากลิ่นนี้เห็นไหมฉลากสีดำเป็นลายที่เข้มข้นที่สุดของ Dior ตอนนี้คุณจะรู้จัก Eau de Toilette เนาะ Eau de Parfum เนาะอันนี้คือเข้มข้นมากกว่า Eau de Parfum ขึ้นอีกเป็น Extrait เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าพูดเรื่องความติดทนอ่ะติดทนมากกลิ่นนี้ผมว่าผู้หญิงที่ชอบน้ำหอมหวานน่ะคุณจะชอบมันหวานเหมือนกับน้ำเบอร์รี่ที่มันขายอยู่ในอีเกียเบอร์รี่หวานหวานหรือเชอร์รี่หวานหวานที่โยนลงไปในน้ำสะอาดสะอาดสดชื่นอ่ะมันจะมีตัว original ของมันฉลากสีขาวชื่อ Rouge Trafalgar เหมือนกันเลยสดชื่นขึ้นฉีดแบบ everyday look ได้ทุกวันสบายๆแนะนำให้ไปตัวฉลากขาวแต่ตัวนี้ผมรู้สึกว่าพอมันเข้มข้นขึ้นและกลิ่นเปลี่ยนด้วยเนี่ยผมว่ามันมาเข้าล็อกที่ผมชอบพอดีเลยผมว่าถ้าผู้หญิงฉีดที่ผิวผมจะอยากเข้าไปงับคอมากๆเขารู้สึกแบบหวานน่ากินน่าเลียไปออกเดทได้ไปผับก็ได้ผมว่าอัดไปสักห้าสเปรย์สบาย Rouge Trafalgar เอส พี de Parfum ครับมาถึงน้ำหอมติดทน ของคุณผู้หญิงที่ผมว่าดีที่สุดตอนนี้ในตลาดประเทศเรานะครับ ถ้าพูดถึงเรื่องเหตุผลแล้วอ่ะผมให้เพราะว่ามันสามารถ trigger อารมณ์ผมได้มากที่สุดเวลาผมได้กลิ่นผู้หญิงฉีดผมดมผมจะนึกถึงผู้หญิงคุณหนูแต่งหน้า grooming มาดีทาลิปสติกสีแดงแป๊ดแป๊ดแต่งตัวแบบสีดำมาเที่ยวกลางคืนอะไรเงี้ยแล้วแบบเราไปจูบเธอแล้วเราได้กลิ่นของความลิปสติกเข้ามาแต่สักพักเราก็ได้กลิ่นเหมือนผู้หญิงคนนั้นมีกลิ่นบุหรี่อยู่ที่ตัวอะไรเงี้ยคุณหนูแต่แอบร้ายอ่ะมันคือตัวนี้เลยครับ The Heart of Leo ครับของ Gucci ครับ กลิ่นแรกที่คุณจะได้กลิ่นคือกลิ่นเหมือนเวลาคุณเดินเข้ามาในโซนเครื่องสำอางคุณจะได้กลิ่นเหมือนลิปสติกกลิ่นแป้งจะทำให้เกิดลุคของผู้หญิงที่แต่งตัวไฮโซชอบเดินห้างเลยครับหรูๆ luxury อย่างนั้นแล้วพอเวลาคุณดมไปเรื่อยๆคุณจะเริ่มได้กลิ่นควันควันไม้ไม้ smoky วัตถุดิบที่มันอยู่ในนี้คือกลิ่นของพวก olibanum หรือ incense ทั้งหลายนะครับแล้วก็จะมีกลิ่นกุหลาบปนนิดนึงให้เกิดความรู้สึกเป็นผู้หญิงซึ่งกลิ่นนี้ผมเอาไปให้เพื่อนผู้ชายผมดมเขาก็จะพูดเป็นเสียงเดียวกันเออมันเหมาะกับผู้หญิงที่ look luxu glam glam คุณหนูแต่งตัวมาผับแต่งตัวมางานอะไรเงี้ยแล้วมีติดความ dirty กลิ่นควันๆตอนปลายอะซึ่งผมว่ากลิ่นนี้ฉีดออกงานได้ฉีดทำงานได้แต่ผมว่าทำงานเนี่ยคุณไม่เกินสามสเปรย์สองสเปรย์พอแล้วเพราะว่ามันติดระดับแบบ สิบห้าถึงยี่สิบ ชั่วโมงได้การกระจายก็ค่อนข้างหนักผู้หญิงยังรู้จักไม่เยอะเท่าไหร่เพิ่งออกมาสักปีสองปีแล้วเพราะฉะนั้นใครอยากได้กลิ่นที่ unique กลิ่นเหมือนผู้หญิงที่แต่งตัวมา grooming มาดีเป๊ะแต่แอบเซ็กซี่แอบ dirty ครับมีผลต่อหัวใจผมมากที่สุดครับ The Heart of Leo ครับของ Gucci จบไปแล้วครับกับ ห้า น้ำหอมที่ติดทนที่สุดของผู้หญิงที่ผมอยากให้ทุกคนฉีดนะห้ากลิ่นนี้เนี่ยถ้าเกิดคุณฉีดในอากาศร้อนมากเหงื่อมากๆอาจจะไม่เหมาะนะครับเพราะว่ามันมีกลิ่นที่ค่อนข้างแรงพุ่งหนักทุกตัวแล้วเวลาอากาศร้อนๆคุณเคยเจอคนที่แบบฉีดน้ำหอมแบบหวานๆมากๆมาหรือน้ำหอมหนักๆบ้างมันจะทำให้คนรอบข้างรู้สึกหนักผมว่าใช้ตอนกลางคืนหรือใช้เวลาอยู่ห้องแอร์นะครับเตือนไว้ก่อนนะแล้วก็ถ้าสมมติใครอยากได้น้ำหอมที่ฉีด everyday daily ได้คลิปที่แล้วผมมีทำ top five น้ำหอมสดชื่นไปนะครับผมว่ายูนิเซ็กเกือบทุกกลิ่นก็ลองไปฟังดูในคลิปแล้วก็ลองไปดมดูว่าคุณชอบไหมนะครับถ้าใครชอบการรีวิวน้ำหอมแบบนี้นะครับฝากติดตามช่อง YouTube Scent of Byrd ครับเป็นช่องที่เราจะมารีวิวน้ำหอมกันแบบนี้นะครับสบายๆสนุกสนุกครับฝากกดติดตามด้วยนะครับแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับเพราะการกดกระดิ่งเนี่ยมันจะมี noti นะครับไปเตือนคุณนะว่าผมออกคลิปใหม่แล้วคุณจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับแล้วก็ใครอยากดูรีวิวน้ำหอมออกใหม่ๆมาผมมีลงอยู่ใน TikTok กับ Instagram นะก็จะลงเป็นคลิปสั้นอ่ะนาทีนึงนะครับผมว่าผมน่าจะรีวิวไว้เยอะมากๆนะครับเกือบทุกตัวละฝากไปติดตามนะครับ follow ที่ TikTok แล้วก็ ไอ จี นะครับวันนี้เซนว่าต้องไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าครับขอให้มีความสุขกับน้ำหอมเด้อไปแล้วบ๊ายบาย